おはようございます。
อรุณสวัสดิ์ตอนเช้านะคะนะครับผมสวัสดีผู้ชมทุกท่านด้วยนั่นเองนะครับผมวันนี้เราอยู่เกมที่มีชื่อว่า Boku to Ken เอ่อ Kanojo นะครับโนชิเกนเซไกสึนั่นเองนะครับผมประมาณนี้เป็นเกมภาษาญี่ปุ่นเนาะนั่นเองนะครับผมซึ่งเกมนี้เล่นทั้งบน พี ซี แล้วก็ Android เลยนั่นเองนะครับขนาดฟังดูเกมนี้อยู่ที่ประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบเก้าเมกเองนะครับผมเออคือสำหรับโปรแกรมนี้มันจะรันโดยโปรแกรม Speaker ใช่ไหมแต่ว่าผมมีไฟล์ที่แบบว่าเออมีคนทำมาไว้เป็นไฟล์แบบว่า เอ พี เค เนาะเออคือติดตั้งปุ๊บเล่นได้เลยนั่นเองนะครับในตัวเกมก็จะมีปุ่มบังคับให้อยู่ว่าแบบปุ่มเดินซ้ายเดินขวาแล้วก็ปุ่มเอ่อ Z หรือ X ด้านขวาเองคือไม่ต้องลงบนจอยไม่ต้องลงบนจอยเพย์นั่นเองนะครับผมมีไฟล์ เอ พี เค อยู่ของมือถือเนาะก็คือติดตั้งได้เลยนั่นเองนะครับหรือใครที่อยากจะเล่นบนจอยเพย์หรือใช้สูตรโกงหรืออะไรต่างๆหรือว่าชินกับจอยเพย์เนี่ยก็สามารถเอาของ พี ซี เนี่ยไฟล์ พี ซี เนี่ยเอาไปลงทับบนจอยเพย์ได้นั่นเองนะครับผมแล้วแต่คนสะดวกเนาะนะครับผมซึ่งตัวเกมของเกมนี้เป็นเกมแนวภาพพิกเซลอย่างที่ผู้ชมเห็นตรงนี้นั่นเองนะครับเป็นการมีอะไรกับสาวบนรถไฟนั่นเองนะครับผมซึ่งเรื่องราวตัวในเกมจะเป็นยังไงบ้างเดี๋ยวเรารับชมกันนะครับซึ่งตัวเกมนี้เป็นเกมที่เป็นซับภาษาญี่ปุ่นนั่นเองนะครับผมใครที่ไม่ถนัดภาษาญี่ปุ่นก็สามารถใช้แอปแปลภาษาใต้คำอธิบายได้นะครับส่วนใครที่เล่นบนคอมก็ลองกดมั่วดูแล้วกันนะตัวแซนส่วนใหญ่เกมนี้เป็นเกมแนว gameplay ซะมากกว่าเป็นเน้นแบบการเล่นนะครับไม่ใช่แบบว่าบทสนทนามากมายอะไรนะครับเพราะฉะนั้นก็น่าจะเล่นกันได้นั่นเองนะครับผมโอเคมาเราไปลองดูกันเลยกันได้นะ โอเคอันนี้พอกดแทรกเข้ามาปุ๊บก็จะมีตัวเลือกให้เราได้เลือกนะครับประมาณเอ่อหกตัวเลือกได้นั่นเองนะครับผมอันแรกนะครับก็คือเอ่อเริ่มตั้งแต่ต้นนั่นเองนะครับที่สองคือเล่น save ต่อไอ้สามนี่คือตัวเลือกน่าจะเป็นการเอ่อ setting นะครับค่าต่างๆนะครับนี่เห็นไหมปรับเสียง บี จี เอ็ม ปรับเสียงอะไรให้ดังขึ้นได้นั่นเองนะครับผมโอเค อันนี้คือเสียงกดแป้นเนาะนี่ครับผมโอเค อันนี้คือเสียงอะไรเดี๋ยวดูซิ โอเคประมาณนี้แล้วกันนะครับผมแล้วไม่ค่อยมีอะไรเนาะโอเคมันก็ประมาณนี้นะครับ โอเคส่วนต่อมานะครับอันที่สี่นะครับเมื่อกี้เนาะที่ผมกดไป
ございます。
ก็จะเป็นเอ่ออันนี้ตัวเลือกเนาะอันนี้คือจะเป็นเอ่อฉาก ซี จี หรือฉากอย่างวาดนั่นเองนะครับเพื่อความทรงจำต่างๆนั่นเองนะครับอันนี้อันนี้ ดูซิมันดูได้หรือเปล่าโอ้นี่นะครับมีขึ้นให้เราเลือกนะครับว่าเราจะเลือกตัวไหน อันแรกคือตัวเลือกโหมดความทรงจำบันทึกหรือโหลด save นี่ยังไม่มีเนาะอันนี้เป็นโหมดความทรงจำนะครับเดี๋ยวก็จะมีแกลเลอรี่มี ซี จี อะไรต่างๆนะซึ่งยังไม่ปลดล็อกตรงนี้นะครับอืมเราต้องลองเล่นไปก่อน โอเคงั้นเราก็มาเริ่มเล่นเลยกันเนาะสำหรับตัวเกมนะครับใครไม่เข้าใจตรงไหนก็เราใช้แอปแปลดูแล้วกันเนาะนะครับอ่ะเริ่มเล่นเลยอือ คุณชื่ออะไรหรอ โอ้ให้ใส่ชื่อตัวละครนะครับโอเคเดี๋ยวขอตั้งชื่อสักครู่หนึ่ง โอเคเรียบร้อยลุย คุณแน่ใจหรือว่าต้องการจะใช้ชื่อ Master นะ ก็ยืนยันไปนะครับ โอเค วันที่หนึ่ง ฉันเป็นแค่พนักงานออฟฟิศที่ไม่ได้เออเป็นพิเศษอะไรมากนัก ฉันอายุได้ ยี่สิบแปด ปีแล้วและยังโสดอยู่ไม่มีแฟน ไม่ใช่ว่าฉันมีเป้าหมายพิเศษในชีวิตอะไรหรอกนะ พอตื่นเช้าก็ต้องเข้าไปที่ออฟฟิศ เมื่อเข้าออฟฟิศเสร็จก็ต้องกลับมาบ้านด้วยความเหนื่อยล้า แล้วก็หาอะไรดื่ม แล้วก็เข้านอน เมื่อถามว่าอยากมีแฟนไหม เขาก็ตอบว่ามีอยากมีแล้วนะ แต่เขาไม่มีความตั้งใจที่จะดำเนินการใดๆเลย ง่ายกว่าที่จะไปตามหาสาวๆ ดีกว่านั้นก็คือกลับบ้านแล้วก็นอนพักผ่อนใช้เวลาของตัวเองให้ดีที่สุดดีกว่า จนกระทั่งถึงวันนั้น หลังจากเสร็จสิ้นวันทำงานอันแสนหดหู่ ตามปกติแล้วฉันก็พบกับฝูงชนที่ห่วยแตกและรถไฟขึ้นสถานีตามปกติ รถไฟกำลังจะมาเร็วนี้กรุณาไปหลังเส้นเหลืองด้วยนะคะ เป็นการประกาศนะครับว่าให้อยู่หลังเส้นเหลืองนะครับ รถไฟกำลังจะมา เสียงประกาศบนชานชาลาดังขึ้น และจากนั้นไม่นานรถไฟก็มาถึง ที่อยู่ตรงมุมตรงข้ามประตูที่ฉันอยู่ โอเค ตรงนี้ก็คือมันจะมี save ให้ save ไหม กดที่ฟันเฟืองตรงนี้นะครับ โอ้ นี่ไงสามารถกด save ได้นั่นเองนะครับ เลือกอันนี้เนาะ อันนี้กับเราสุดท้ายเป็นรูปแบบว่าขีดๆอย่างนี้นะนะครับผม โอเค นี่คือสามารถเลือก save ได้ว่าจะเลือก save อันไหนนั่นเองนะครับผม อันที่หนึ่งน่าจะเป็น save auto นั่นเองนะครับ แบบกรณีที่เราไม่ได้ save เนี่ย อันเนี้ยมันจะ save ให้อัตโนมัติเรื่อยๆ นี่นะครับผม ก็เลือกอันที่สามแล้วกันนะครับ พอจะกลับโหลด save ก็กดที่สองอันนี้ จะเป็นรูปสี่เหลี่ยมอันนี้เนาะ นะครับผมนี่เราสามารถกลับโหลด save ได้นั่นเองนะครับ อ่ะ โดยรวมก็ประมาณนี้เนาะเธอมีขาที่เรียวและต้นขาที่อวบพอสมควร แม้ว่าหน้าอกของเธอจะซึ่งดูเหมือนว่าจะไม่เป็นอะไรมาก แต่เอวของเธอนั้นก็เรียวบางยิ่งนัก และเธอมีใบหน้าที่ได้รับการดูแลเป็นอย่างดี ซึ่งเทียบได้กับไอดอลได้เลย มีผู้หญิงคนหนึ่งที่ดูเหมือนจะรวบรวมอุดมคติของผู้ชายคนหนึ่งเอาไว้ในร่างกายของเธอหมดแล้ว ดูจากเสื้อผ้าแล้ว ทีน่าจะเป็นหนึ่งในโรงเรียนสตรีชั้นนำของจังหวัดแล้วนะ ดูเหมือนเธอจะเป็นนักเรียนที่โรงเรียนโชทิอะคาเดมี่นะครับขณะที่ฉันกำลังจ้องมองเธออยู่นั้น รถไฟก็เริ่มที่จะเคลื่อนไหวแล้ว ต่อไปคือยาโยอิ ยาโยอิ ทางออกอยู่ทางขวามือ แต่ฉันสามารถออกเดทกับผู้หญิงคนนั้น ตอนที่ยังเป็นนักเรียนได้อยู่แล้วก็ ฉันสงสัยว่าฉันจะไม่ลงเอยเป็นแบบนี้อยู่ตอนนี้หรือเปล่านะ อ่าหยุดเถอะนะไม่เป็นประโยชน์อะไรที่จะคิดเรื่องแบบนั้นหรอก ฉันตัดสินใจดูข่าวบนสมาร์ทโฟนของฉันเพื่อไม่สนใจเธอ อย่างไรก็ตาม การเป็นผู้ชายนั้นเป็นเรื่องที่ยากลำบากมาก และเขาก็ยังจ้องมองไปที่นักเรียนหญิงมัธยมปลายอยู่เสมอ ทันนั้นเองฉันก็สบตากับเธอ ฉันตื่นตระหนกและมองไปทางอื่น ได้โปรดเลย อย่าคิดว่าฉันเป็นคนแก่หน้าขนลุกเลยนะ แค่จ้องมองฉันอยู่อย่างนั้นน่ะ สถานีต่อไป ซุนยาโยอิ ยาโยอิ ทางออกทางขวามือ ถึงสถานีต่อไปแล้วอย่างนั้นเหรอ มั่นใจว่าสถานีต่อไปคงจะมีคนไม่มากนักสินะ บอกว่าเราจะไม่ถูกฝูงชนรุมเร้าหรอกนะเนี่ย อ๋อ น่าจะมีคนผู้คนมากมายใช่ไหมสถานีต่อไปเนี่ยครับ โอเค เมื่อเรามาถึงสถานีและประตูขึ้นเครื่องเปิดลงนะครับ ผู้คนจำนวนมากก็ไหลไหลเข้ามา ฉันตัดสินใจได้หลับตาแล้วก็ปล่อยให้ตัวเองไปตามกระแสของผู้คนที่ดันเข้ามา ประตูจะปิดเร็วๆนี้โปรดระวังด้วย เมื่อทางออกถูกปิดลง ฉันตัดสินใจที่จะลืมตาขึ้น โอ้โอ <laughs> แบบ แล้วก็บังเอิญอยู่ตรงนี้แบบพอดิบพอดีด้วยนะครับ <laughs> ฉันมีทางเลือกอื่นนอกจากต้องตามกระแสของผู้คนและสุดท้ายก็มาอยู่ที่ข้างหลังเธอ ผู้คนหลั่งไหลไม่หยุดเลยและฉันก็ถูกบีบให้อยู่ตำแหน่งของเธอพอดีด้วย กลิ่นหอมหวานเฉพาะตัวของสาวๆชวนให้กระตุ้นจมูกยิ่งนัก ในขณะที่ฉันรู้สึกตัวเล็กสั่นเล็กน้อย รถไฟก็เริ่มเคลื่อนไหวแล้ว อ่ารถไฟก็ออกอีกแล้วนะครับ รถไฟสั่นสะเทือนอย่างรุนแรง ฉันโน้มตัวเข้าไปหาเธอมากขึ้น กดหน้าท้องส่วนล่างของฉันแนบกับก้นของเธออย่างแนบชิดนะครับ หน้าอกอันมหึมาของเธอซึ่งเธออ้างว่าใหญ่พอๆกัน นั่นถูกกดทับกับหน้าต่างรถไฟและบิดเบี้ยวอย่างมาก จากนั้นลูกชายที่ไม่ได้ใช้มาหลายปีก็บวมขึ้นอย่างรวดเร็ว นี่มันแย่จริงเลยฮะ <laughs> มาถึงท่อนล่างของเขานั่นแหละครับ เธอพยายามป้องกันไม่ให้ลูกชายของฉันแตะต้องเธอ แต่กลับถูกฝูงชนรุมกระทืบและผลักดันเราเข้ามาข้างในมากขึ้นเรื่อยๆเลยครับ เมื่อฉันมองหน้าเธอ ฉันเห็นว่าเธอหน้าแดงเล็กน้อย อันนี้พระเอกพูดนะครับ เออผมผมขอโทษนะครับ
いえ。
เฮ้ย มีเสียงพากย์ของผู้หญิงด้วยนะครับ เธอบอกว่าไม่ไม่เป็นไรค่ะ นี่ครับ ขอเร่งเสียงหน่อยซิไม่ได้ยินเลยนางพูดเบามาก เธอเป็นคนขี้อายอย่างนั้นเหรอ ในทางตรงกันข้ามแล้ว เธอมองลงไปด้วยสีหน้าที่น่าขอโทษนะครับ ทุกครั้งที่รถไฟสั่น คุณจะสัมผัสได้ถึงผิวหนังแม้จะผ่านเสื้อผ้าก็ตาม แม้ว่าจะไม่ฉันจะไม่ชอบมัน แต่ฉันก็มุ่งความสนใจไปที่บริเวณที่สัมผัส ที่ฉันสัมผัสเธอนั่นเอง ก่อนที่ฉันจะรู้ตัวเลือดก็ไหลรอบๆ เอ่อ ไอไก่ของฉัน แล้วฉันก็ยิ่งใหญ่ขึ้นเรื่อยๆเลยครับกำเดาเริ่มไหลนะครับ แล้วก็แบบไอ้เจ้าของเราก็เริ่มผงาดขึ้นนะครับ มันจะค่อยๆยกกระโปรงของเธอขึ้นทีละน้อย และนำไปใช้กับสถานีที่และกับและแล้วมันก็เริ่มไหลเข้าไปที่ลับของเธอนะครับ ไม่มีข้อแก้ตัวสำหรับเรื่องนี้เลย แต่ไม่สามารถระงับได้เนื่องจากเป็นเอ่อปรากฏการณ์ทางสารวิทยานั่นเองนะครับอืมเป็นเรื่องปกติของผู้ชายนะครับที่ <laughs> มีเรื่องอย่างนี้นะ ฉันตื่นตระหนกและพยายามถอยห่างจากเธอ แต่ปีศาจที่อยู่ข้างหลังฉันไม่ขยับเขยื้อนเลยนะครับ คนที่อยู่ข้างหลังเขาไม่ไม่ขยับให้เรานะครับ ทุกครั้งที่รถไฟสั่น ข้อต่อจะเสียดสีกัน และการหายใจของเธอก็จะหนักขึ้นเรื่อยๆ เสียงที่หลุดออกมาจากปากของเธอนั่นเป็นเสียงถอนหายใจผสมกับเสียงรถไฟ มันเป็นเสียงเล็กๆที่ฉันได้ยินเท่านั้น ฉันได้ยินผิดไปหรือเปล่านะ เหมือนเธอจะแบบร้องครางเมื่อกี้นิดนึงนั่นเองนะครับ แล้วก็เลยอาจจะไม่ค่อยได้ยิน ทันใดนั้นเองก็มีความคิดชั่วร้ายเกิดขึ้นกับฉัน จะเกิดอะไรขึ้นถ้ากูขยับสะโพกด้วยตัวของคุณเองล่ะ มันเสียงและมันเป็นเสียงกระซิบของปีศาจร้าย มีส่วนหนึ่งของฉันที่เพลิดเพลินกับความรู้สึกในร่างกายของเธอจนมาถึงตอนนี้ แต่นั่นเป็นเพียงแค่เรื่องบังเอิญเท่านั้น อย่างไรก็ตามจากนี้ไป ถ้าเขาทำสิ่งที่เลวร้ายนั่น แต่ความต้องการของเขาแล้วแล้วก็ ขณะที่ฉันกำลังคิดเรื่องนี้อยู่ รถไฟก็เริ่มที่สั่นอีกครั้งหนึ่ง บริเวณที่ฉันสัมผัสเธอ มันถูกลูบอีกครั้งหนึ่งแล้ว โอ้โห ได้ไง ชัดเจนเลยไหมครับเมื่อกี้ โอเค เมื่อกี้น่าจะให้ลงฟังได้อยู่แหละ ไม่น่าจะอะไรขนาดนั้นนะฮะ เธอขึ้นเสียงของเธออีกครั้ง แต่ครั้งนี้ฉันได้ยินชัดเจน ขณะนั้นเองเหตุผลของฉันก็พังทลายลงอย่างง่ายดาย และท้องส่วนล่างของฉันก็เริ่มจะเคลื่อนไหวได้เองอีกครั้ง เธอแค่หน้าแดง บางครั้งก็มีเสียงเล็กเข้ามาในหูของฉัน และกลบเสียงที่ถูกโจมตีโดยตรงได้ ขณะนั้นเหตุผลของฉันก็พังทลายอย่างง่ายดาย สักพักหนึ่งเธอยังคงขยับสะโพกโดยไม่มีใครสังเกตเห็น แต่เธอก็ไม่มีท่าทีที่ว่าจะปฏิเสธมันเลย อย่างไรก็ตามฉันยังคงยอมรับสถานการณ์ปัจจุบันนี้ได้อยู่ มันจะไม่เป็นแบบนั้นใช่ไหมนะ ในที่สุดเวลานี้ก็มาถึง แม้ว่าฉันจะไม่รู้คำตอบมันเลยก็ตาม เร็วๆนี้จะถึงฟุซุกิ ฟุซุกิ ทางออกจากทางขวามือค่ะ กว่าจะรู้ตัวก็ผ่านไปประมาณห้านาทีแล้ว ตั้งแต่ฉันออกมาจากสถานที่สถานียาโออิ ก่อนที่ฉันจะรู้ตัว รถไฟก็ค่อยๆจอด และประตูก็เคลื่อนที่ก็เริ่มจะเปิดออก ทันใดนั้นเธอก็เงยหน้าขึ้นมองมา
すみません。降ります。
ขอโทษนะคะ ฉันจะลงแล้วล่ะค่ะ ในใจฉันกังวลว่าจะมีคนจับมือฉันแล้วพูดว่า คนนี้แหละที่เป็นคนทำหรือเปล่า เห็นได้ชัดว่าไม่ต้องกังวลอีกต่อไปแล้ว เวลาผ่านไปราวกับความฝัน และความรู้สึกใหม่นี่ก็ผุดขึ้นมา ฉันทำมันสมบูรณ์แล้ว ฉันไม่สามารถเรียบเรียงคำพูดได้อีก อยากรู้ว่าเธอจะคิดอะไรอยู่กันแน่นะ จู่ๆฉันก็จำอะไรบางอย่างได้ บัตรผ่านโรงเรียนที่อยู่ในกระเป๋านักเรียนของเธอนั้น เลยสถานีรถไฟไปสองป้ายที่เธอควรจะลงได้แล้ว เสียงต่างมากมายวิ่งเข้ามาในจิตใจของฉัน เธอไม่ตั้งใจที่จะข้ามไป เพราะเธอต้องการให้เป็นเป็นให้เป็นให้การเป็นสมาชิกของเธอดำเนินต่อไปอย่างนั้นเหรอ เหมือนประมาณว่ามันถึงสถานีที่เธอควรลงแล้วแต่เธอไม่ลงเหรอ อืม หรืออยากที่จะทำอะไรงั้นต่อหรือเปล่า หรือไม่ก็อาจจะคนหนาแน่นเกินไปจนไม่มีเวลาให้ลงหรือไงนะ หรือเธอลงเร็วเกินไปนี่ไม่แน่ใจนะฮะ ฉันกำลังคิดถึงอาหารในหัวที่จะเดินต่อไปนะครับ อ๋อแล้วก็ถึงห้องแล้วนั่นเองนะจะไม่มีอะไรมากตรงนี้นะครับก็ ข้ามไป โอเคนอนหลับฝันดีนะครับวันที่สอง ดูซิว่าจะได้ทำอะไรไหมวันนี้ โอเคตื่นเช้าเป็นปกตินะฮะไม่มีอะไรมาก วันนี้ก็ไม่เจอเธอเหรอ จะบอกว่าเธอหนีไปแล้ว นะโอเคก็ตกเย็นตอนนี้เดี๋ยวผมตัดเข้าไปหน้าของ เอ่อไอ้นี่แล้วกันเนาะเพราะมันมีเกมอุ้ยนี่ไงตอนเย็นมาแล้วนะครับเจอเธอพอดีโอเคกะว่าจะตัดให้ดูแล้วหน่อยแต่ว่ามาถึงช็อตนี้มันน่าจะมีอะไรให้ทำแล้วแหละนะครับ เธอ เธออยู่ในเวลาและสถานที่เดียวกันกับเมื่อวานตรงมุมตรงข้ามประตูเปิดอยู่นะครับ แล้วก็ชื่นชมสะโพกและขาของเธอที่เรียวงามเหมือนเดิมนั่นเองนะครับไม่มีอะไรอันนี้ โอเคงั้นข้ามไปแล้วกันเนาะอ่ะประตูปิด อ่าแล้วก็หลบมาอยู่ในมุมเดิมนะครับอันนี้อยู่ด้านหน้านั่นเองนะครับผม โอเคหน้าหน้าตัวเกมเลยนี้ ฉันเข้าถึงเธอโดยแสร้งทำเป็นถูกผลักดันโดยกระแสของผู้คนนะครับเธอมองมาที่หน้าของฉันอีกครั้ง รถไฟเคลื่อนตัวอย่างช้าๆ เฮ้ยพี่อย่างนี้ อ่าโอเคเริ่มเริ่มอุ้ยมีสัญญาณของรถไฟด้วยนะครับด้านซ้ายอันนี้คือเป็นชื่อเธอหรือเปล่านะครับอันนี้คือความรู้สึกของเธอนะครับซึ่งก็ทำอะไรไม่ได้นะครับส่วนด้านซ้ายตรงนี้นะครับก็จะมีเครื่องสองเสื้อผ้าแต่ก้นหรืออันนี้คืออะไรนะครับอันนี้ไม่แน่ใจโอเค อันนี้คือเอ่ออะไรอะ เอ่อกดค้างอ๋อกดค้างได้นะกดค้างเพื่อเอ่อจับหน้าอกของเธอนั่นเองนะครับจับส่วนร่างกายหน้าอกได้อะไรอย่างนี้ได้นี่คือเสื้อผ้าเนาะสามารถกดได้หมดนะครับว่าทำไม่ทำนะครับถอดกระโปรงได้อย่างนี้นั่นเองนะครับ อ่าแล้วก็แล้วกดเอ้ยไม่ใช่อันนี้แล้วก็กดอีกครั้งหนึ่งเพื่อยกเลิกใช่ไหม อ่าแล้วก็โอ้โหเปิดต่อไปได้เปิดต่อไปได้นะครับถอดออก แล้วเราจะยกเลิกยังไงอ่ะ อันนี้เธอก็ก็พูดขึ้นมานะครับว่าเออฉันต้องไปแล้วนะ อ่ะแปลว่าเธอยอมให้เราทำทุกอย่างเหรอ ผู้เชี่ยวชาญเนี่ยเออมาถึงตัวเราพูดนะครับเธอบอกฉันด้วยเสียงกระซิบก่อนที่ฉันจะรู้ตัวรถไฟก็อยู่ใกล้สถานีที่เธอกำลังจะลงแล้ว ฉันหยุดสัมผัสเธอนะครับ เธอลงจากรถไฟและกลับบ้านร่างกายของเธอนั้นยังสมบูรณ์แบบอยู่ อ่าเรียบร้อยนะครับไม่มีอะไรแล้ววันนี้ไม่มีอะไรโอเคคะแนนสารที่ได้รับนะครับได้รับเรียบร้อย โอเคแล้วก็กลับถึงบ้านประมาณนี้โอ้นี่ไงมีค่าสถานะของเธอบอกด้วยนะครับว่าเราทำเธอไปกี่ครั้งแล้วความรู้สึกของเธอมีอะไรบ้าง นั่นเองตรงกลางนี้คือให้เราเลือกอะไรอ่ะ เอ่ออันแรกนะครับเขียนได้ว่า ออกกำลังกายเหรออันแรกออกกำลังกายที่สองคือนอนหลับนะครับออกกำลังกายแล้วกัน อืมนะครับไม่แน่ใจออกกำลังกายนี้มันจะช่วยอะไรนะ นะครับ โอเคเรียบร้อยอ่ะมีเลือกให้ชอยเพิ่มขึ้นมาอีกนะครับผม เอ่อจะนอนหลับเลยหรือว่าจะ เปลี่ยนสถานะเหรอ โอ้สามารถเอาค่า status ที่เราได้จากการมีอะไรกับเธอเนี่ยมาอัพ status พวกนี้ได้นั่นเองนะครับโอ้นะครับแต่เมื่อกี้เราไม่ได้ทำอะไรเลยนะ เราแค่แบบจกเอ่อกกนมาเฉยนะครับ อันนี้อันแรกคือเออมีความเชี่ยวชาญเพิ่มขึ้น อันที่สองคือความหนาแน่นเพิ่มขึ้นนะครับ แล้วก็อันที่สามอันนี้คือเอ่อความสามารถในการดำเนินการนะครับ แล้วก็ต่อมาคือความเงียบนะครับ แล้วก็อันต่อมาความสามารถในการพัฒนาระดับโชคลาภนะครับ ประมาณนี้ มีความเงียบเลยเหรอเมื่อกี้เล่นมาแบบผมเอาลุยสุดเลยก็ไม่รู้มีคนเห็นด้วยหรือเปล่าเนี่ยครับ โอเคถ้าไม่มีอะไรตรงนี้ทำอะไรไม่ได้นะครับ แล้วก็นอนแล้วกันนะครับ โอเควันที่สามนะเล่นเรื่อยๆเนาะสำหรับเกมนี้เลยครับไม่มีอะไรมาก เพลงก็เพราะเหลือเกินนะครับ อ่ะไปลุยต่อนะครับ โอเค ใครรู้ว่าจะเป็นยังไงต่อลองเล่นดูด้วยกันผมจะให้เล่นได้ประมาณนี้แหละนะครับผม โอเคโอ้อันนี้คือถามเธอใช่ไหมว่าจะทำไม่ทำเหรอนี่ครับ อันนี้ยังไม่มีเวลาจับเนาะโอเคพูดคุยนะครับหรือว่าได้สัมผัสร่างกายเธอก่อนนะครับโอเคแล้วลองพูดคุยดูก่อนแล้วกันเนาะทำความสนิทกับเธอนะครับ นี่โอ้มีให้เลือกช้อยนี้ด้วยเหรอนี่ครับอันนี้เขาบอกว่าเอออันแรกนะครับเป็นการสนทนาอัตราความสนใจอยู่ที่ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ถามเรื่องงานอดิเรกอัตราความสนใจอยู่ที่ แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็รักดอกไม้เหรอหมายถึงให้ดอกไม้เธอหรือเปล่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็หัวข้อลามก เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับโอเคให้ดอกไม้เธอแล้วกัน รับไหม เอาไม่รับนะครับเสียงแบบตุ้งแบบเฟลนะฮะ โอเค
は、はい。
ถ้าเราคุยกับเธอปุ๊บเราก็จะสัมผัสเธอไม่ได้ใช่ไหม อ่านะครับผม โอเค อันนี้ช้อยเลือกอะไรอีกเนี่ย มุ่งหน้าไปยังสถานีหรือออกกำลังกายก่อนนะครับก็มุ่งหน้าไปสถานีเลยนะครับไม่ต้องออกกำลังกายแล้ว เออมาถึงเจอเธออีกแล้วนะครับแล้วก็ เริ่มทำเลยอันนี้โอเคมาขอลุยเลยแล้วกันนะครับวันนี้ โอเคผ่านไปได้ดีนะครับก็คืออย่าให้หลอดสีแดงทั้งซ้ายบนนะครับถึงศูนย์ไปถึงหนึ่งร้อยนั่นเองถ้าถึงร้อยปุ๊บคนจะจับได้นะว่าเราแอบมีอะไรกันอยู่นั่นเองนะครับคือคือต้องพยายามอย่าให้มันเกินร้อยนั่นเองโอ้โอเคต้องอัพความเงียบไปเยอะนะครับจะได้แบบว่าทำได้ยาวๆนี่แล้วก็อัพเวลาด้วยจะได้แบบว่าอยู่กับเธอบนรถไฟได้นานขึ้นนั่นเองนะครับผมโอเคอันนี้คือฝึกอะไรอะ life time นะครับไม่แน่ใจ อ๋อฝึกคุยนั่นเองนะครับโอ้ถ้าแบบเราฝึกพูดบ่อยๆเนี่ยเราก็สามารถมีเปอร์เซ็นต์ในการสำเร็จเนี่ยมากขึ้นนะครับก็ในเรื่องของ เรื่องลามกแล้วกันเนาะนะครับผมจะได้แบบว่าคุยกันเรื่องลามกกับเธอเธอจะมีอารมณ์มากขึ้นเนาะนะครับผมโอเคประมาณนี้ อ่ะนอน อันนี้อาจจะเล่นยากนิดนึงนะเพราะเป็นภาษาญี่ปุ่นเนาะแต่ว่าถ้าผู้ชมลองจับจับลองติดแตะดูน่าจะเข้าใจได้ง่ายอยู่นั่นเองนะสำหรับเกมนี้นั่นเองโอเคถ้ามีใครทำว่าภาษาไทยออกมาแล้วผมก็จะเอามาลงอัปเดตให้ทีแล้วกันเนาะนะครับโอเคแล้วก็เกมก็ประมาณนี้แล้วกันนั่นเองสำหรับเกมนี้นะใครอยากเล่นเกมนี้ก็ลองโหลดดูได้นะครับที่
があるの。
Twitter ของผมไม่ก็ที่ Discord ได้เลยนะครับผม เกมที่ สามร้อย เท่าไหร่วะเกมที่ สามร้อยสิบสอง นั่นเองนะครับผมโหลดที่ Twitter แล้วก็ Discord ได้เลยนั่นเองนะครับโอเคสำหรับเกมก็มาที่ละกันนั่นเองนะครับใครอยากเล่นเกมนี้ก็ลองโหลดไปได้นั่นเองนะครับเกม ห้าร้อยห้าสิบเก้า เมกเองนั่นเองนะครับสนใจแบบไหนก็ลองโหลดมาเล่นได้นั่นเองนะครับโอเคโดยรวมเกมก็มาที่ละกันไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีขอตัวลาไปก่อนไว้ทุกคนจะชอบกัน บ๊ายบายนะครับฝากน้องคนนี้เอาไว้ด้วยนั่นเองนะครับบ๊ายบาย
ลุกขึ้นมาอีกครั้งสู้อีกสักคราต่อให้ล้มอีกสักเท่าไหร่แม้โลกใบนี้ไม่เคยเมตตากับใครก็ลุยเข้าไปเพราะฉันได้เรียนรู้สิ่งที่สำคัญสำหรับฉันคือเธอเท่านั้นช่วยรออีกไม่นานเรื่องราวต้องเปลี่ยนไป